สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BingkaiR Channel ที่ทำให้คุณผู้ชมไปรู้จักกับเกมให้มากขึ้นครับ วันนี้เราอยู่ในเกม NIKKE ครับ และตัวละครที่ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Scarlett ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน top tier meta ในปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยหรือแม้แต่ global เองนะครับ จัดให้น้องเนี่ยอยู่ใน top tier ต้นๆของเกมเลยครับตอนนี้ แล้วราคาเนี่ยในช่วงเปิดเกมตอนแรกๆนะครับต้องบอกว่าแรงมากๆ เพราะว่าเป็นตัว ดี พี เอส หรือว่าตัว Burst Damage ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ปัจจุบันราคาก็หล่นลงมาเยอะแล้วครับสำหรับใครที่สุ่มหา ไอ ดี แล้วก็ยังไม่ได้น้องสักทีครับผมก็แนะนำนะครับลองหา ไอ ดี ดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อขายผ่านกลางกันด้วยนะ เอาละครับ เรามาดูข้อมูล Data กันเลยดีกว่าครับ ตัวละครตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อว่าเรนะอูเอดะนะครับส่วน codename ของเธอเนี่ยชื่อว่าสการ์เลตเป็นตัวละคร Pilgrim นะครับ Pilgrim ก็คือตัวละครที่เป็น NIKKE ที่ล่อนเล่อยู่บนพื้นผิวนะครับไม่ได้มีบริษัทใดๆทั้งสิ้น ปัจจุบันเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้เล่นมาใน chapter สิบเอ็ด นะครับยังไม่มีการเฉลยนะว่า Pilgrim เนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับรู้แค่ว่าไม่มีบริษัทผลิต แล้วก็ร่อนเล่อยู่บนพื้นผิวโลกแค่นั้นเลยครับ ส่วนทีมครับมีชื่อว่า Pioneer ประวัติคร่าวๆนะครับถ้าใครมีตัวละครของน้องแล้วเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าเธอเป็นสาวซามูไรขี้เมานะครับแล้วก็ใช้อาวุธดาบในการต่อสู้ ถึงแม้ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกันครับว่าพวกปืนต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันแข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยครับแต่เธอก็ยังยืนยันครับที่จะใช้ดาบของเธอครับเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของน้องกันสักนิดนึงนะครับโดยการดูแอนิเมชันครับ
この剣で切れぬものはない。
นี่ฮะก็จะมีการจับหมวกนิดหน่อยครับ
強大な敵。
และนี่ก็คือหน้าตาของ stat นะครับตอนที่น้องเนี่ยเลเวลเต็มที่ สองร้อย นะครับหรือว่า สาม ดาวนะฮะจะมีค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ครับส่วน เอช พี กับ Attack เนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวครับตัวละครเป็นธาตุไฟฟ้านะครับซึ่งก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอาวุธนะครับเป็นประเภท เอ อาร์ Rifle จู่โจมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นดาบอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นเนอะส่วนตำแหน่งข้อมูลนะครับเป็น Attacker ครับปิดท้ายด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป Pilgrim ครับและก็มาถึงข้อมูลที่หลายคนอยากจะรู้กันแบบเจาะลึกนะครับในเรื่องของ skill ครับการโจมตีปกติเนี่ยจะบรรจุกระสุนที่ ยี่สิบ นัดนะครับหรือว่าฟันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ครั้ง ระยะเวลา reload นะครับอยู่ที่ สองจุดสาม วินาที คือผมบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ reload ได้ช้ามากๆเลยนะ ซึ่งในจุดนี้แหละครับที่ทำให้ตัวละครของน้องเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างลำบากนะ และทำให้ในบาง tier list นะครับลดน้องมาอยู่ในระดับที่เป็นระดับ S แทน เอส เอส นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปครับจะสร้าง damage ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าพลังโจมตีครับเรามาดู skill ที่หนึ่งครับซึ่งเป็น skill เลือดเพื่อเลือดครับเป็น skill ติดตัวนะครับโดยหากตัวละครสกาเลตนะครับทำการโจมตีเข้าเป้าทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับก็จะทำให้ได้ buff ครับเพิ่ม เอ ที เค ยี่ สิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้ง และคงอยู่เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องแลกมานะครับ ก็คือเสีย เอช พี ไปทั้งหมดเนี่ย สี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อค่า เอช พี ปัจจุบัน ซึ่งค่า stat ต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับการที่เราอัพเลเวลในแต่ละเลเวลด้วยครับ สกิลถัดมาครับซาโตอิจิ ซึ่งสกิลนี้นะครับคล้ายๆกับการสะท้อนครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสร้าง damage สวนกลับเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อเลือดของเราเนี่ยลดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ damage critical เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย และก็มาถึง burst skill ครับ หรือว่า skill ulti ท่าไม้ตายใดๆก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกเลยฮะ ประกายแสงแดงชาติ จะส่งผลกับตัวเองครับ เมื่อ เอช พี เนี่ยลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งถือว่านานมากฮะ และในขณะเดียวกันครับ ก็จะสร้าง damage กับศัตรูทั้งหมดในฉากครับ แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตี คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าสกิลต่างๆของ Scarlett เนี่ยเป็นสกิลที่ใช้เองเล่นเองทำเองหมดเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้ support ตัวละครอื่นๆในปาร์ตี้เลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นฮะมันก็แลกมาด้วยค่าความสามารถของพลังโจมตีที่สูงสุดกู่เลยฮะ ซึ่งถ้าคุณกำลังมองหา damage มหาศาลอยู่แล้วก็ Scarlett เนี่ยคือคำตอบที่สุดแล้ว แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่า Scarlett จะใช้ความสามารถได้อย่างเต็มความสามารถนั้น มันขึ้นอยู่กับเลือดของเธอด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอตั้งโจทย์ไว้เลยละกันว่าเลือดควรจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้วครับ Scarlett เนี่ยจะไปแรงในช่วงท้ายๆนะครับ ในขณะเดียวกันที่ตอนต้นๆเนี่ย damage ก็จะทำออกมาได้ไม่เต็มที่ครับ ถามว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับก็คือเงื่อนไขของเลือดครับที่ต้องลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย สกิลที่หนึ่งเองเนี่ยก็แสดงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ เพราะว่าต้อง stack ให้ครบ ห้า ครั้งก่อน โดย stack ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู มันจะเป็นรูปดอกไม้นะครับ สีม่วงๆหน่อย เนี่ยฮะ ขึ้นมา ถ้ามันครบ ห้า stack แล้วเนี่ย พลังโจมตีถึงจะสูงสุดนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเลยครับ กว่าที่ Scarlett จะเก่ง แล้วก็แสดงความสามารถของเธอออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย มันต้องล่อไปเกือบครึ่งเกมแล้วในบางที และด้วยเงื่อนไขที่มากมายขนาดนี้ครับ ทำให้ตัวน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งสุดๆ อย่างที่ใครหลายคนคาดการไว้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ใช้นะครับ รวมถึงทีมต่างๆด้วย ที่จะมาอุดช่องว่างตรงนี้ได้หรือเปล่า เพราะถ้าคุณเผลอเอา Scarlett ไปเล่นกับทีมที่ heal แรงๆเนี่ย ผมบอกเลยฮะว่ามันไม่เข้ากันสุดๆ เหมือนที่คนไทยอย่างเราชอบเอาสับปะรดไปโรยบนหน้าพิซซ่านั่นเอง ที่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ก็เพราะ แม้ว่ามันจะไม่เข้ากันครับ แต่มันก็อาจจะเป็นรสนิยมของคนบางคนที่กินและถูกปากอย่างคนไทยก็ได้ ในขณะเดียวกันที่คนอิตาลีเนี่ยเอามือก่ายหน้าผากแล้วนะครับว่า what the ทำอะไรกับพิซซ่าของกูเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ผมก็ยังยืนยันนะครับว่า Scarlett เนี่ยก็ยังเป็นตัวละครสาย ดี พี เอส ที่แข็งแกร่งอยู่ดี ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครมีตัวละครตัวนี้ยังไงก็ได้เปรียบอยู่วันยังค่ำครับ แต่ถ้าถามว่าตัวละครอย่าง Scarlett เนี่ยจะไปเข้าทีมกับใครได้บ้าง ผมเองก็อยากแนะนำเป็นตัวตัวไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวไหนเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไม่ได้อัปเดตถูกไหมฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยขอพูดไว้เผื่ออนาคตเลยดีกว่าว่า Scarlett เข้ากับตัวละครอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่เป็นการเพิ่มเลือดให้กับตัวละครตัวนี้ และแน่นอนครับ เนื่องจากเธอกระสุนน้อยแล้วก็ reload นาน ตัวละครใดก็ตามที่สามารถอุดช่องว่างตรงนี้ได้ เหมาะกับ Scarlett ทุกตัวครับ เรามาดูท่าการโจมตีของน้องกันสักนิดนึงนะฮะ เวลา reload เนี่ยก็จะนั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาโจมตีนี่โอ้โห เท่มากนะฮะ เด้งสุดๆ ปิดท้ายกันด้วยโมเดลของน้องครับ ที่ก็น่ารักฟุ้งฟิงนะ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะต้องมี figure แบบนี้ออกมาวางขายแน่นอนนะครับ เตรียมตัวเสียตังค์กันได้เลยนะครับสำหรับสายช้อปปิ้งทั้งหลาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Scarlett ครับ ซึ่งใครก็ตามนะครับที่มีข้อมูลในส่วนอื่นอยากจะเสริมให้กับน้องนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ